กันเนาะนะครับ วันนี้เราน่าจะจบเนาะเรื่องนี้นะครับ อืม ข้อที่เก้าเนาะเรายังอยู่ใน ในส่วนของพระวินัยในส่วนของมหาวรรคนะครับเล่มหนึ่งเนาะ พระวินัยปิฎกนะครับ เราอยู่ในข้อที่เก้านะก่อนหน้านี้นะครับ เป็นเหตุปรารภให้เกิดว่าด้วยเรื่องของก่อนหน้านั้นที่เราเรียนไปเนี่ยนะครับก็คือความตั้งอยู่ได้นานของพระศาสนา แต่ละพระศาสดานะบ้าง พระพุทธเจ้าบางพระองค์เช่น พระวิปัสสีพระสิกขีพระเวสสภูพระพุทธเจ้าเหล่านี้เนี่ยนะครับศาสนาตั้งอยู่ได้ไม่นานเพราะไม่ทรงบัญญัติสิกขาบทใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ทรงแสดงในส่วนของปาติโมกข์แก่พระสาวกใช่ไหมครับแต่ในกรณีของพระกัสสปะพระกกุสันทะอย่างเงี้ยนะครับท่านเหล่านี้ศาสนาเนี่ยนะครับตั้งอยู่นานใช่ไหมครับเพราะ ได้ทรง บัญญัติสิกขาบทใช่ไหมครับแล้วก็ทรงแสดงปาติโมกข์แก่พระสาวก ทีนี้ด้วยเหตุนั้นเนี่ยนะครับทำให้ ท่านพระสาท่านพระสารีบุตรเนี่ยนะครับถึงขั้นได้ กราบทูลใช่ไหมครับกับพระบรมศาสดาว่าถ้านั้นพระองค์เนี่ยทรงทรงโปรด บัญญัติสิกขาบทใช่ไหมครับแล้วก็ทรงแสดงปาติโมกข์เถิดใช่ไหมนะครับแต่พระองค์ก็บอกว่าดูในสมัยนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามันยังเนี่ยนะสิกขาบททั้งหลายเนี่ยนะมันยังไม่สามารถบัญญัติได้เนื่องจากว่า ภิกษุสงฆ์ในปัจจุบันเนี่ยนะครับยังปราศจาก ความมัวหมองยังบริสุทธิ์ผุดผ่องใช่ไหมครับแล้วก็แล้วในบรรดาพระภิกษุที่ประทับอยู่กับพระศาสดาแล้วจำพรรษา อยู่ที่เนรัญชาเนี่ยนะครับจำนวนห้าร้อยรูปเนี่ยคุณธรรมของท่านเหล่านั้นอย่างน้อยก็เป็นพระโสดาบันใช่ไหมครับอย่างต่ำแล้วนะต่ำสุดในห้าร้อยรูปนี้ก็ล้วนเป็นพระโสดาบันทั้งสิ้น นะจึงไม่มีความตกต่ำเป็นธรรมดานะครับดังนั้นอ่าอันนี้ก็คือเหตุที่จะบัญญัติในในสิกขาบทตามที่พระสาพระสารีบุตรนั้นนะครับทรงขอเนี่ยยังยังไม่ถึงการควรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้วันนี้เรามาต่อในข้อที่เก้ากันนะครับ ข้อที่เก้าพระองค์ทรงแสดงอย่างนี้ในเหตุการณ์เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับว่า ครั้นปวารณาพรรษารู้จักคำว่าปวารณาพรรษาไหมครับ ปวารณาพรรษาแปลว่า ออกพรรษา นะคำว่าปวารณาพรรษาแปลว่าออกพรรษา แต่ถ้าเข้าพรรษาก็เรียกว่าอธิษฐานนะครับอธิษฐาน เรารู้จักกันดีวันมหาปวารณาใช่ไหม จำได้ไหมวันมหาปวารณาเนี่ยคือวันออกพรรษาดังนั้นวันปวารณาพรรษาก็คือเอ่อวันออกพรรษานะครับเมื่อครั้นออกพรรษาแล้วเนี่ยนะครับพระองค์ก็ทรงเรียกท่านพระอานนท์ใช่ไหมครับเรียกพระอานนท์มารับสั่งนะดูก่อนอานนท์เนี่ยตถาคตเนี่ยนะครับยังไม่ได้บอกลาเนี่ย ผู้ที่นิมนต์ให้จำพรรษาอยู่ใครครับเป็นคนที่นิมนต์ให้พระองค์จำพรรษาอยู่ที่เนรัญชาใครครับ จำได้ไหม คนนี้ไงครับ เวรัญชพราหมณ์ใช่ไหมครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ข้อเรื่องเริ่มเรื่องมาเลยใช่ไหมเมื่อเอ่อ เกิดการเขาเรียกอะไรนะประกาศตนเป็นอุบาสก ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เนี่ยใช่ไหมครับก็เลยอาราธนานิมนต์นะพระศาสดาและก็ภิกษุจำนวนห้าร้อยรูปนะครับจำพรรษาที่เนรัญชาทีนี้นะครับ ครั้นเมื่อถึงวันออกพรรษาแล้วเนี่ย พระองค์ก็ทรงตรัสพระอานนท์ใช่ไหมครับว่าเออเนี่ย พระองค์เนี่ยยังไม่ได้บอกลานะ บุคคลผู้ที่นิมนต์จะที่นิมนต์ให้จำพรรษา อยู่แล้วนะครับแล้วจะไปหลีกเด็ดท่านเนี่ยนะครับ จะไม่หลีกไปสู่ใน ที่จาริกตามชนบทคือจากไปจากที่นี่เนี่ยไม่ได้เพราะตถาคตทั้งหลายพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ย นะต้องบอก ต้องบอกนะไม่ได้ว่าไปไม่ลาไปไม่ ไปไม่มาลาไม่ไหว้ไม่ใช่นะครับ ไปมาลาไหว้นะครับคือพูดพูดง่ายๆคือบอกกล่าวนะบอกกล่าวนะครับทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนะครับ นะ พระองค์ก็จงว่ามา มาไปกันเถิดอานนท์เราจะไปบอกลาเวรัญชพราหมณ์ใช่ไหมครับไปบอกลาท่านเวรัญชพราหมณ์ทีนี้พระพระอานนท์ก็เลยทูลรับสนองนะว่าเออเนี่ยพระพุทธเจ้าข้าก็คือไปด้วยกันขณะนั้นเองนะครับพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับก็ทรง ครองบาตรนะครองบาตรคือเตรียมตัวถือบาตรครองจีวรอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ มีท่านพระอานนท์ใช่ไหมครับเป็นปัจฉาสมณะนะครับแล้วก็เสด็จ ไปยังสู่นิเวศนะครับนิเวศของเวรัญชพราหมณ์นะครับครั้นเมื่อถึงณที่นั้นแล้วใช่ไหมครับอ่าก็ปรากฏว่ามี พระพุทธอาฏที่จะถวายไว้ทันใดนั้นนะ ทันใดนั้นก็คือเวรัญชพราหมณ์เนี่ยนะครับก็เดินเข้ามาเข้าไปสู่ที่ประทับที่พระองค์ทรงประทับอยู่ก็ถวายบังคมกราบพระองค์แล้วใช่ไหมครับก็นั่งเฝ้าณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระองค์ก็เลยรับสั่งกับ เนรัญชเนรัญชพราหมณ์ว่าดูก่อนพราหมณ์เราเป็นผู้อันท่านนิมนต์อยู่จำพรรษาแล้ว เราขอบอกลาท่านเราปรารถนาจะหลีกไป ไปสู่ที่จาริกในชนบท ทีนี้ เวรัญชพราหมณ์เนี่ยนะครับก็เลยได้กราบทูลว่าเป็นความจริงท่านพระสมณโคดมข้าพเจ้าเป็นผู้นิมนต์พระองค์อยู่ จำเป็นผู้นิมนต์พระองค์อยู่จำพรรษานะแต่นะครับแต่ว่าไทยธรรมอันใดที่จะพึงถวายไทยธรรมอันนั้น ข้าพเจ้ายังมิได้ถวายและไทยธรรมนั้นก็มิใช่ว่าจะไม่มีคือมีแล้วเนี่ย ของมีแล้ว ใช่ไหมครับเออของเครื่องไทยธรรมเนี่ยที่จะยังถวายมันยังไม่ได้ถวายและไม่ใช่ว่าไม่มีไทยธรรมเหล่านั้นล้วนมีอยู่นะครับไทยธรรมอันนั้นข้าพเจ้านะครับอ่า คือไม่ใช่ไม่มีทั้ง ไม่ประสงค์นะทั้งประสงค์ที่จะไม่ไปไม่ถวายก็หาไม่คือถวายแน่นะตั้งใจไว้ว่าถวายแน่ นะภายในภายในไตรมาสนี้ครับภายในไตรมาส ไตรมาสก็คือสามเดือนใช่ไหมพระคุณเจ้านะครับทีนี้พระองค์ก็เลยพึงได้พึงได้ ไทยธรรมนั้นจากที่ไหนเพราะอะไรเพราะฆราวาสเนี่ยมีกิจมีกรณียกิจคือทำงานทำการเยอะ ก็เลยบอกว่าขอท่านพระโคดมพร้อมด้วยภิกษุ แต่จำนวนห้าร้อยนั่นแหละใช่ไหมครับพร้อมด้วยพระสงฆ์นั่นแหละจง ทรงพระทรงพระกรุณาโปรดรับภัตตาหารของข้าพเจ้าเพื่อเจริญบุญกุศลและปิติปราโมทย์ในวัน พรุ่งนี้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด นิมนต์ให้รับเครื่องให้รับไทยธรรม นะครับพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เลยต้องรับอ่ะเนาะนะรับการอาราธนานิมนต์นะครับและ ส่งชี้แจงกับเวรัญชพราหมณ์ว่านะครับ เห็นแจ้งสมาทานอาจหารร่าเริงด้วยตมิกถาใช่ไหมครับนี่คือชี้แจงนะกล่าวนะครับแล้วก็ลุกรับ ทรงลุกจากจากที่ประทับนะแล้วก็เสด็จกลับไปนะครับเสด็จกลับไปหลังจากนั้นเวรัญชพราหมณ์นะครับก็เลยสั่งให้ตกแต่งของเคี้ยว ตกแต่งของเคี้ยวของฉันอันประณีตในนิเวศของตนนะครับในนิเวศของตนนะครับ โดยผ่านราตรีนั้นแล้วเนี่ยนะครับให้เจ้าพนักงานก็เลยเมื่อถึงรุ่งขึ้นเนี่ยใช่ไหมนะผ่านราตรีก็คือรุ่งเช้าขึ้นเนี่ย ก็เลยให้เจ้าพนักงานนะครับไปกราบทูลนะ ไปกราบทูลไปกราบอาราธนาทูล แด่พระสมณโคดมกับพระผู้มีพระภาคว่าถึงเวลาแล้วท่านเนี่ยนะครับ ขออาราธนาพระโคดมท่านพระโคดมเนี่ย ภัตตาหารเสร็จแล้วนะครับที่นิเวศนะครับ ขณะนั้นเองเนี่ยก็เป็นเวลาเช้าใช่ไหมครับรุ่งเช้าขึ้นแล้วพระองค์ก็จัดการนะ จัดการครองจีวรนุ่งห่มเรียบร้อยนะครับถือบาตรแล้วก็เสด็จไปยังสู่นิเวศ ที่อยู่ของเวรัญชพราหมณ์นิเวศเป็นสวนของเวรัญชพราหมณ์ เวรัญชพราหมณ์นะครับครั้นถึงแล้วก็ประทับนั่งใช่ไหมครับที่ พุทธอาสน์ นะที่เขาจัดถวายไว้พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ จึงเวรัญชพราหมณ์เนี่ยนะครับ ก็เลย ด้วยการที่บอกว่าอังกาสภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ใช่ไหมครับแล้วก็พร้อมด้วยอาหารอันประณีต นะด้วยมือของตนจน ให้ห้ามพัดแล้วเนี่ย ได้ถวายนอกจากนั้นก็ยังมีถวายไตรจีวรแด่พระผู้มีพระภาคใช่ไหมครับ ได้ถวายไตรจีวร นะครับอ่าผู้เสวยเสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่า แล้วก็ ถวายผ้าคู่ให้ภิกษุครองใช่ไหมครับ นะรูปละ สำรับสำรับสำรับไปนะครับนะ พระองค์ก็เลยทรงชี้แจงให้เวรัญชพราหมณ์เนี่ยเห็นแจ้งสมาทานอาจหารร่าเริงในธรรมด้วยธรรมิกถานะครับอันนี้ ค้างไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่าทีนี้ เอาจบแล้วเหรอ นะครับ ทีนี้ครับ ขณะ เอาจบแล้วเหรอ นะครับทีนี้เมื่อรับ เมื่อรับถวายภัตตาหารแล้ว รับในส่วนของผ้าไตรคือเครื่องไทยธรรมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพระองค์ก็เลยเสด็จกลับ นะครับ พระองค์ก็เลยเสด็จกลับที่ประทับ นะเมื่อพระองค์ประทับอยู่ที่เมืองเวรัญชาตามพุทธาภิรมย์แล้วนะครับพระองค์ก็เลยเสด็จดำเนินไปยังเมืองทาปะคะตตาปะยาคะนะ นะครับอ่าแล้วก็ไม่ทรงแวะที่เมืองโสเรโสเรยะ เมืองสังกัสสะเมือง กันนกุชะนะครับอ่าทรงข้ามนะแม่น้ำคงคาไปที่เมืองท่าปยาคะนะครับอ่าพระองค์ก็ทรงเสด็จดำเนินถึงกรุงพาราณสีนะพระนครพาราณสีนะครับครั้นพระองค์ก็ประทับอยู่ที่พระนครพาราณสีตามตามพุทธาภิรมย์แล้ว ก็เลยเสด็จจาริกไปนะครับโดย ทางนะครับที่ไปสู่พระนครเวสาลี นะตามลำดับนะเมื่อถึงพระนครเวสาลีแล้วพระองค์ก็ทรงประทับอยู่ที่กูตาการนะกูตาการศาลาป่ามหาวันนะครับในเขตพระนครเวสาลีที่นั่นนะครับอันนี้ เวเวรัญชกันนะครับ เป็นการแรกนะครับในพระไตรปิฎกนะครับในส่วนนี้ทีนี้เนี่ย หลวงพี่ก็ไม่ได้เตรียมไว้ด้วยนึกว่ามันเป็นอีกหน้าหนึ่งแต่ว่าสองวันแต่ว่าสองหน้านี้หมดนะ แต่ทีนี้เอางี้ครับไม่เป็นไร นะครับ ทีนี้ หลังจากนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อว่าด้วยเรื่องของอรรถกถานะครับ สมันตภาสาธิกานะครับที่แสดงตามลำดับนะครับ ซึ่ง ในส่วนของสมันตภาสาธิกาอรรถกถาพระวินัยในมหาวิภังค์ มหาวิภังควรรณนาเนี่ยนะครับก็จะกล่าว นะครับ ในในในส่วนนี้นะครับมีในในส่วนของภารกต่างๆนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับมันก็จะเข้าสู่ในส่วนของพาหิระนิทานวรรคนิทานวรรณนานะครับกล่าวถึงการปฐมสังคายนา นะหลวงพี่ไม่ได้ ไม่ได้เอาข้อมูลขึ้นเลย เอายังไงดีอ่ะ ไม่ใช่อะไร ไม่ได้เตรียมด้วย